วิกฤตเรือชมหิ่งห้อย คืนหนึ่งเนี่ย400-500 ลำ
พี่ก็เลยมาทำเรือพายชมหิ่งห้อยบ้านลมทวน
ใช่ เราก็เลยคิด
<laughs> เขาใช้เรือเครื่องนี่ใช้เรือพาย
เราก็เลยรวมกับชาวบ้านคุยชาวบ้านเฮ้ยเราทำพื้นที่แบบอนุรักษ์ดีฝ่าวะเราจะได้อนุรักษ์พื้นที่ชายฝั่งอนุรักษ์สารทรัพยากรเราไว้ด้วยนะเพราะคนชายฝั่งนะคนบ้านริมน้ำได้รับผลกระทบมากเสียงเรือเสียงคลื่นเสียงเอะโวยวายเต็มไปหมดก็เลยมาทำชวนชาวบ้านมาทำเรือพาย
เออ
ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีนะ <coughs> นักท่องเที่ยวชอบ แต่ที่เราอยู่ได้ไม่นานก็เพราะว่าเราสู้เรือยนต์ไม่ได้
อืม
คืออย่าลืมว่า คนที่ทำเนี่ยคนแม่กลองล้วนๆคลื่นมาเรือโคมกูไม่กลัว
อืม
แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขากลัวเขาไม่เคยไง
กลัว กลัวฟั่ม
เขากลัวฟ้ามอะไรพวกนี้ก็เลยอ่ะเมื่อเขากลัวไม่แต่แรกๆกับบูมมากทำอยู่ได้2 ปีเต็มๆ และตอนหลังเนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มกลัวและอีกอย่างหนึ่งคือพอหลังจากปี52ไปแล้วเนี่ย หิ่งห้อยมันเริ่มหมด มันหมดเพราะอะไรหมดเพราะว่ากลุ่มทุนเข้ามาซื้อพื้นที่ริมน้ำคือทำรีสอร์ททำบ้านพักแล้วก็ถมที่ถมดินอะไรหมดระบบนิเวศของหิ่งห้อยหมด
เออทำเขื่อน หอยที่มันจะเป็นดักแด้ช่วงเป็นดักแด้จะไปกินหอยฝาเดียว
<coughs> จะกินหอยฝาเดียว
อ่า
นะหอยน้ำจืดเนี่ย
อ่า
คือเขาซื้อปั๊บเนี่ยเขาถมตรงเดียวหมดเลยวันเดียวพื้นที่5 ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ทางระบบนิเวศของหิ่งห้อยอยู่นะ
อืม
หมดไม่มีเหลือเลย
อืม
ตายทั้งตัวอ่อนทั้งดักแด้ทั้งหอยฝาเดียวหมดเลย
อ่า
นี่ก็เลยทำให้หิ่งห้อย
วงจรมันหายหมด
วงจรถูกทำลายหมดเลย
อืม
มันก็เลยหายหมดพอหายหมดปั๊บเราก็มานั่งคุยชุมชนว่าเราก็สงสารท่องเที่ยวก็ไปเจอที่5 ตัว 10 ตัวเงี้ย
อืม
นะโครงการนี้ก็เลยเราก็เลิกไป